สวัสดีครับ ท่านชาวเน็ต KINHAITAI วันนี้เราอยู่บรรยากาศร้านส้มตำเจ๊ติ๋มอีกแล้วครับท่าน วันนี้เราในรอบ 3-4 ปีเรามาหาเจ๊ติ๋มกันอีกรอบนึง วันนี้เจ๊เขาสวยกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> นี่นะ วันนี้เขาอยู่ในร่มอยู่ตรงนี้นะ ทุกทีมาจะนั่งอยู่ข้างนอกเนาะ ขออนุญาตเจ๊ติ๋มดูวันหนึ่งเด้อ กำลังจัดร้านนะ เพราะว่า 11 โมงนะ ร้านนี้เปิด 11 โมงนะจ๊ะ ใครมาก่อนต้องรอก่อนนะจ๊ะ
ມິນເອີຍ ມິນ ມາຫາປ້າติ๋ມນີ້ມາໜຶ່ງ ເອົານີ້ໄປໃຫ້ຫຼາຍໆ ເຮັດ ໂຕເຮັດບໍ່ເປັນດອກ. ອັນບີບໝາກນາວກໍເອົາໄປປະໄວ້ຊິໄດ້ໝົດມັນເນຍ ລ້າງແລ້ວບໍ່ໄວ້ບ່ອນເກົ່າເດ້ເນຍ.
นี่คือเส้นหลวงพระบาง
ຍາວໄວ້ ໂຕະຍາວເລີຍ. ບໍ່ເວົ້າໄວ້.
ใช่
เมื่อกี้บ่เว้าว่าเอาโต๊ะยาวเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
สองโต๊ะเลยมื้อนี้
ครับ สองโต๊ะก็ได้ครับ ไม่เป็นหยัง นั่งห่างๆ กันบ้าง <laughs> สั่งสองชุด สองชุดอยู่แล้ว
ເອົາສອງໂຕະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເລີຍເດີ້.
เอาไปเลย สองโต๊ะ สองโต๊ะ จองไม่ได้ จองแล้วต้องนั่งเลย
ແມ່ນ ເມື່ອກີ້ຄັນຖ້າວ່າມາແປດຄົນ ເອົາໂຕະຍາວໃຫ້ເລີຍ.
ไป
เออ
ไม่ต้องจอง เข้าไปนั่งเลย
เข้าไปเลย เอาสองโต๊ะเลย
สั่งเลยเด้อ ผมจะรออยู่ข้างนอกนี่แหละ คิดถึงเจ๊ติ๋มก็เลยมาขอถ่ายวันหนึ่ง <laughs> ส้มตำที่อันดับ 1 อื้อหือ นี่กลิ่นหอมเลย กลิ่นปลาร้า ไป ไป ไปนั่ง ไปนั่งก่อน ไปนั่งก่อน เร็ว ไปนั่งก่อน
ໄປນັ່ງແລ້ວມີຄົນຈົດນຳເດີ້.
เออ ไปนั่งก่อน เร็ว นั่งข้างๆ เออ ไปนั่งก่อนนั่นน่ะ แล้วก็สั่งน้ำสั่งอะไรวางไว้บนโต๊ะก่อน
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ສັ່ງເທື່ອກໍໄດ້ ເຂົ້າໄປນັ່ງກ່ອນກໍໄດ້. ຖ້າຕໍ່ໄປແລ້ວມັນຈະບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງ ທີ່ນັ່ງ.
ก็ไปดิ ก็ไปก่อน ก็นั่นแหละ ว่างโต๊ะไหนก็นั่งโต๊ะนั้นแหละ ใครมาหลวงพระบางช่วงนี้ร้านเจ๊ติ๋มต้องจองมาก่อนนะครับ หมายถึงมาถึงก็ต้องมานั่งเลยนะ จองไม่ได้นะ
ເມນູບໍ່ມາເທື່ອ.
ບໍ່ ໂທຫາມັນ.
บ่มาติ พรุ่งนี้มีกระทะบ่แม่
ขอดูด้วย เดี๋ยวด้วย ดูเจ๊วันนี้
อันนี้อยู่หน้า ทางเข้าวัดอะไรนะ
ไม่รู้เลย เจ๊ยุ่งอยู่
เป็นสถานที่อยู่
อืม
ถ้าก็แต่ เจ้า ถ้าก็เด้อมันยังเดินเติบหน่อยหนึ่ง ยังประมาณ10 ปลายครก
10 ปลาย
10 ปลายครก
เจ้าออกเดินจักโมง
เกือบ20 ครก
ฮะ 12 โมงจะมาเอาก็ได้ เออแล้วปลาให้ห้างไว้นี่ให้เด้อ เจ้า
20 ครกครับผมของเราครก 18 11 นาฬิกาปุ๊บเริ่มมาเลยครับครกแรก
ร้านนี้แบบ ขึ้นชื่อเลย ความอร่อยความแซ่บ
เดี๋ยวนี้ราคายังเท่าเดิมหรือเปล่าครับ
ไม่เหมือนเดิม
ราคาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครกหนึ่งจานหนึ่ง
25,000
อ๋อ 25,000
แต่อันนี้มันโล 25,000 แล้ว แต่บักนาวโลหนึ่ง 30,000 แล้ว
ครับ
แต่อันนี้มันโลหนึ่ง 120,000
อ๋อ ก็คือ
มันจะแพงขึ้นหมด
จานหนึ่ง จานหนึ่งก็ 50 บาท
ของขึ้นเนาะ
ของขึ้น
แม่น คันถ้าธรรมดาก็ขายส่ำเก่า แต่แม่ค้าไปซื้อบ่ได้
<laughs>
ไปซื้อร้านใดก็แพงทุกอย่าง
ร้านนี้คนดังๆ มาขาย
อ๋อ ใช่ วูดดี้ก็มา ดาราคนไทยมาเยอะ ซื้อห่อกลับ ซื้อใส่เครื่องบินกลับ
อีเอิญมันไป
กรุงเทพฯ ก็มี
เวลามันบินบินบินอยู่ มันเฮ็ดเวียกอยู่หั่นน่ะ
ใส่เครื่องบินกลับก็มี คนจะกลับนี่ก็มาสั่งไปแล้วก็กลับ บ้านเราหากินไม่มีรสชาติแบบนี้ นี่ไง ใส่เส้นลงไปแล้ว มีตำเยอะนี่แบ่งหลายหลายจานอยู่
แม่น
โอ้ ปลาแดก ปลาแดกสดๆ เลยนี่ นี่ขนาดอากาศเย็นยังคนยังกินส้มตำเยอะขนาดนี้เนาะ อากาศร้อนเนี่ย
ถ้าอากาศหนาวคนจะทานส้มตำเยอะ
เอ้าเหรอ
อ๋อ อยู่นี่
เออ อยู่นี่ก็ถ้าหนาวจะตำส้มตำเยอะ อ๋อ ถ้าอากาศร้อนจะไม่ค่อยตำ ไม่ได้กินใช่ไหม เออ ก็จะทำอยู่คนเดียวเลยเนาะ <laughs> แต่ก่อนนั่งอยู่ข้างหน้าเลยเนาะ <laughs> ตรงนี้เป็นที่นั่ง เดี๋ยวนี้ขยับไปนั่งข้างหน้าได้ นั่งสบายสบายหน่อย
ຖ້າໝາກນາວກໍຕ້ອງເອົາໝາກນາວບ້ານ ຖ້າບໍ່ແມ່ນໝາກນາວບ້ານມັນຈະບໍ່ຫອມ.
มันบ่หอมบ่แซ่บเนาะ
ມັນບໍ່ແຊບ ແມ່ນ.
ให้ปังปอนมันสั่งมั่งนะ ให้ปังปอนจะสั่งเลย เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง สั่งส้มตำ สั่งอะไร รีบสั่งเลย เดี๋ยวไม่ได้กินเลย แผ่นคงแผ่นใครก็อร่อยนี่
ເຮັດເອົາຈານໄວ້ ເຂົາເຈົ້າສອງໂຕະແປດຄົນເລີຍ ແລ້ວກໍແລ້ວ. ມື້ໜຶ່ງຜູ້ອື່ນເຂົາເຈົ້າເຂົ້າມາໃສ່ວ່າ ຍ້າຍບໍ່ໄດ້ເດ້ ຄັນເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໄປນັ່ງ. ເອີ ແປດຄົນແລ້ວແລ້ວ. ມື້ໜຶ່ງຜູ້ອື່ນເຂົ້າໄປຊ້ຳບໍ່ຊ່າງອີໄລເດ້. ຮະ ລົງຢູທູບ ລົງດີເດ້ເນາະ.
ลง แม่น แม่น แม่นครับผม เดี๋ยวนี้ดังในเฟซบุ๊กละ ในเพจ เดี๋ยวนี้เพจจะดังละ คนดูเป็นล้านล้านล้านละเดี๋ยวนี้
ລ້ານລ້ານຄົນເນາະ.
จ้ะ ก็ดีใจเนาะ มาก็ไม่ได้ มาหลวงพระบางก็ต้องมาหาเจ๊ติ๋มทุกที
ແມ່ນ.
เอามาแซ่บทุกที
ຂອບໃຈ.
ไปร้านอื่นก็ไม่ต้องร้านนี้
ມາອຸດໜູນປ້າຕິມແດ່.
ใช่ เหมือนหลังสุดจะว่างมั้งครับ
ເດ້
หลังสุดว่างไหมนะ
ອັນນີ້ຂອງພວກເຈົ້າບໍ່?
บ่ บ่
ເຈົ້າແປດຄົນບໍ່?
ของผมแปดคน อยู่นั่งไปแล้วสองครับ นั่งไปแล้วสี่
ເຂົາເຈົ້ານັ່ງໄປແລ້ວສີ່ ແລ້ວເນີ້ຍ
นั่น ตรงนู้น ตรงนี้อีกสาม
ໂຕະນີ້ສາມ ແລ້ວໂຕະທາງຫຼັງວ່າງ.
ว่าง ข้างหลังว่าง
ເຂົາເຈົ້ານັ່ງນີ້ ແລ້ວກໍນັ່ງນີ້ ນີ້ລະວ່າລະນັ່ງສອງໂຕະເນາະ. ນີ້ລະວ່າ
ของผมครบแล้วอะ ของผมครบแล้ว
ຂອງລາວຄົບແລ້ວວັນນີ້ ເຫຼືອໂຕະໜຶ່ງໄປເລີຍ.
เหลือโต๊ะสุดท้ายนั่นน่ะ
ໂຕະສຸດທ້າຍເຂົ້າໄປເລີຍ. ຕ້ອງຖາມລາວກ່ອນເນາະ. ແມ່ນແລ້ວຕິ ແມ່ນແລ້ວ. ຂອງເຂົາເຈົ້າຄົບແປດຄົນແລ້ວ.
ປ້າຕິມ ອັນຈັບເຈ້ຍເຂົ້າມາດູ.
ນ້ຳຕານ
ຍັງບໍ່ມາບໍ່ໂຕະເລີຍ.
ບໍ່ຮູ້.
ປ້າติ๋ม
ຖ້າມຶງເຜັດແມ່ ມຶງເຜັດ ຖ້າມຶງກໍແມ່ໂຕະໄດ້. ເຮົາໄປຖາມລາວບໍ່ໄດ້.
ครับ จะให้คนอื่นเข้าด้วย <laughs> เพราะข้างหน้าเต็มไปหมดเลย
ຂອບໃຈ.
ยังแซ่บคือเก่า จ้ะ โอ้ย เพิ่งรู้ว่าอ่อมเนื้อที่นี่ก็อร่อยเนาะ โอ้ เนื้อเปื่อยมากเลย เจ๊ก็ ป้าติ๋มก็ตำไปเรื่อยๆก่อน คนก็เต็มร้าน ข้างนอกก็เต็มร้าน โอเค ไปยัง ไปยัง ไป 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 เจ๊ติ๋มไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ